สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมนี้คือภูเขาไฟนิราจังกูนะครับที่เกิดปะทุในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับของสาธารณรัฐประชาธิปไตยทางตะวันออกของคองโกนะฮะก็ชมดูนะครับซึ่งจริงๆจากการคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์ที่บอกกล่าวกับคนพื้นที่ดังกล่าวบอกว่าภูเขาไฟลูกดังกล่าวไม่น่าจะมีอันตรายต่อคนในพื้นที่ในเมืองนั้นนะครับก็เราก็ลองชมกันไปแต่จริงๆถ้าจากภาพเหตุการณ์แล้วก็การอพยพก็จะดีกว่าการจะมานั่งรอความตายนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่คองโกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆคองโกก็มีการร่อนทองได้นะฮะที่ว่าเป็นเมืองทองขนาดใหญ่แต่นี้เกิดภูเขาไฟปะทุนะครับซึ่งจริงๆถ้ามองจากภาพเหตุการณ์การปะทุนะฮะมันจะเห็นเห็นเป็นปล่องหลายปล่องนะครับที่การพวยพุ่งของลาวาที่ออกมาจากปล่องนะฮะเราก็ต้องชมดูนะฮะเพราะว่าในบ้านเมืองเราก็มีหลายลูกนะครับแต่ก็ดับไปแล้วนะฮะแต่การดับจริงๆมันก็แค่ดินกลบปากปล่องไว้นะฮะเพราะว่าแรงดันภายใต้มันสูงมากนะครับสามารถที่จะพวยพุ่งได้ตลอดแต่ทางนี้ถ้าว่าเกิดการปะทุที่อื่นแล้วเราก็จุดหนึ่งถ้าเป็นบ้านเราก็สบายใจนะฮะเพราะว่าไม่มีแรงอัดอะไรมากนะฮะเว้นเสียแต่ว่ามีพลังงานมาเร้าจากด้านนอกเป็นจำนวนมากที่ออกพลังงานก็คือมีประจุต่างๆที่เข้ามาอย่างโลกนะครับแล้วก็เข้าไปทำปฏิกิริยาที่ใต้โลกก็สามารถที่จะทำให้ข้างในร้อนมากก็มีการปะทุออกมาได้ฉะนั้นก็ก็ไม่เป็นที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่สำหรับบ้านเรานะครับถ้าต่างประเทศเขายังปะทุอยู่นะครับไม่ว่าจะเอตนานะครับหรือสตรอมโบลีของอิตาลีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจิลดินกาดาเลอร์นะฮะของไอซ์แลนด์นะครับก็ปะทุปะทุอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในเยลโลสโตนนะครับก็จะมีการพวยพุ่งของก๊าซออกมาเป็นจำนวนมากในช่วงนี้นะครับก็ชมวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันนะครับในโลกใบนี้นะครับที่เราเอามานำเสนอให้แก่ท่านได้ชมก็ร่วมชมกันนะครับเอ่อทั้งนี้อย่างที่ผมเคยบอกการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราเราจะทำอย่างไรนะครับและในส่วนของการเตรียมใจก็ให้ในทางพุทธศาสนาของเรานะครับก็น้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนและพระอริยสงฆ์นึกคุณถึงคุณความดีของท่านนะครับ ที่เอานำคำสั่งสอนมาถึง จนยันรุ่นพวกเรานะครับขอบคุณครับ